แทนทองสไลเดอร์วัวมี ใช่มีแม่แปร มีคุณ อ๋อนั่นไงอ๋อนี่ไงพี่มึก
มึกมึกมึก
นี่เลยมีหลายท่านถาม
นี่มึกโอ้โห
พี่มึกสวัสดีค่ะ
มาแล้วใครบ้างแกดอนจำได้ไหมคะ
นี่ตัวนี้แรกใคร มึกตัวนี้ใคร
ซ้ายมือ
ฮะ
สายชน
สายชนอันนี้ท่านมาเนาะ
สายชนท่านมา
สายทอง
สายทองอ่ะเข้ามาด้วยกัน
คุณว่าใส่อะไร
ซ้ายจากขวา
ใช่ใช่
ข้ามหน้า
กลางขวา
แม่สายทองจะหูใหญ่ๆนะคะขวามือตรงนี้ แล้วก็สายชนลูกเขาจะหน้าเหมือนกันแล้ว
ฟ้าใส
ฟ้าใส
นี่เขาจะสไลด์ลง
อุ้ยดูเขาสไลด์ลง อุ้ยมันสูงมากเลยนะ
เออมันสูงจริงนะเนี่ย
ว่าที่เห็นทางเป็นแบบนั้นคือช้างสไลด์ลงมา
ใช่ไหม
ไปเดินที่ใส่
อุ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ฟ็อกสไลด์แน่นอน
จะอยู่แบบนี้แบบสูงไปใกล้มันสูง
อ๋อ
ผมมักข้างบนนั่นแหละ
นี่มา
อุ้ย
แทนทองสไลเดอร์พี่สไลเดอร์แทนทอง
ไปใกล้บนเนาะ
แม่สายทอง
สายทอง
แม่สายทองสวัสดีค่ะแม่
มาคำเล่านั่นป้าน่ะน้ำหน้าของป้าอ่ะ
อ๋อป้า
อ๋อแม่เก่งโสภา
เก่งโสภา
แม่เก่งโสภาใบหูจะม้วนไปข้างหลัง
แล้วต่อจาก
แล้วก็วังทอง
วังทอง
วังทองแม่ของบุทู
บูทู
ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของน้องแทนทองนั่นเอง
ตัวใหญ่อ่ะ
แทนทองอุ๊บขึ้นไหนอุ๊บ
ใหญ่ โอ้กลางหูกลางหูเนี่ย
ตุ๊บตับขึ้นนะ
ใช้เล่นเลยเนี่ย
นี่เมื่อกี้แม่สายทองมาทักทายเราแล้วเห็นว่าเอาปลอดภัยละก็เลยพา โขลงไปด้านนู้นนะคะ มีพี่หมึกมาช่วยดูปังบุญนะคะมีพี่สกาพี่หมึก มาเร็วมาเร็ว
วันนี้เขาจะบอกว่าอันนี้แปลกทำไมมาเช้าไอ้หน่อ ฝนตกด้วยวันนี้มาเช้าเองไอ้ฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าใส
ไปไปไป
ไม่มีอะไรกิน
ไป
ไม่มีอะไรกินค่ะ
ไปไป
จริงๆกลุ่มนี้เขาแบบเวลาเจอคนเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้น
วังทองก็วังทอง มาแล้วนั่นกิ่งทอง
อุ้ยเขากลาง
แล้วมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวดูหน่อยเดี๋ยว
โดนนะโดนนะ
นี่หล่อขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยหล่อ
นี่จะหาเรื่องแล้วนี่เรื่องละ
หล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ผมแค่มากินหญ้าเฉยๆนี่หาหญ้ากินเฉยๆนะ
นี่
ถามแม่แม่ดิแม่แม่
มาสายไปละ
แม่คิดว่าหล่อขึ้นหรือเปล่า
ลุงลุง
นั่นคือคนที่สไลด์ลงมาใช่ไหม ช้างไม่เป็นไรนะ
เออ ช้างไม่เป็นไร
แม่ดูหน่อยสิ
ไหนดูสิ
ดูใช่ไหม เขาจะมาที่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้ำมันลึกเหรอ
อุ้ย ใส่ถุงเท้าด้วย
เออ น้ำมันลึกเหรอ ใส่ถุงเท้าด้วยอ่ะ
หนาวแล้วหรือเปล่า
อ้าว แม่เรียกหรือเปล่า
แม่เรียก
แม่เรียกหรือเปล่า
มาละ มาละ
แม่เรียกแล้ว
แม่เรียก แม่ ลูกอยู่นี่แม่
ว่าไงฮะ
แม่จะคิดว่าลูกไปไหน อ๋อ ลูก